สวัสดีครับผมมากิน
ไม่ใช่
ร้านหาเจ๊กลูกขาอร่อยมากเจ๊คุณกินอร่อยมากเลยมากเลยครับเจ๊ตุงดิอร่อย
นี่ครับสเต็กลุงหยิกสาขา101ครับ
เกิดร้อนเลยนะครับทุกคนนี่คือเป็นไฟเจ๊ของเรา
ออกป้าเป็นครีมซอสหรือเป็นซอสมะเขือเทศอ่ะ
มันตอนเลยนะตอนเป็นภูเขาเลยนะ แต่มีฮาร์เบอร์เกอร์ด้วย
โอ้โหมีแฮมเบอร์เกอร์ด้วยน้องโป๊ปบอก เขาบอกว่านี่คือของโปรดน้องโป๊ปนะครับมีเฟรนช์ฟรายมีแฮมเบอร์เกอร์
มีเป็นไฟ มี ไก่
มีไก่ แฮมเบอร์เกอร์ ของโปรดน้องโป๊ปมาแล้วครับ
ไก่ที่มีไม้
ในโชว์เพื่อนๆดูหน่อยครับ
ตัวนี้ดีกว่า
นี่ไงครับ
เอา
นี่น้ำโอ้นี่คือใจ
เอาสปาเกตตี้ไก่อิตาเลียนค่ะ
นี่คือส้มแดง นี่คืออาหารของบ้านเนี่ยตรงนี้เป็นอาหารของบ้านข้างๆเอง
ครับ
นี่เป็นผัดของโบ๊ทแล้วเป็นไฟของโบ๊ทน้ำของโบ๊ทซอสของโบ๊ท แล้วคอมพิวเตอร์ของโบ๊ท
ครับ เรามาชิมกันเลยครับ
นี่ไงใจ
มาชิม
ผมรวยมากเลยนะ
ให้เพื่อนๆดูหน่อย มาชิมให้เพื่อนๆดูหน่อย
เห็นไหมว่าผมรวยมาก
โป๊ปรวยมาก
ใช่เลยได้ตอนแบบนี้เลยได้มา
ชิมอาหารให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ
ตอนเลยนั่นได้มาเป็นตอนเลย
ชิมอาหารให้เพื่อนๆดูหน่อย เป็นไงครับ
กรอบกรอบ
กรอบกรอบ
ซอสไหมลูกเอาซอสมะเขือเทศใส่จานให้
อร่อยไหม อร่อยไหมครับ
อร่อย
น้อง
อร่อยไหมอาหารอร่อยไหม
กรอบแล้วอร่อยด้วย
โอ้กรอบๆแล้วอร่อยด้วยถูกใจน้องโป๊มากเลยครับ กรอบๆแล้วอร่อยด้วย
อันนี้เป็นปลาทอดนะ
มันมีปลาทอดเฟรนช์ฟราย
มีหอมทอด
แฮมเบอร์เกอร์ มีไก่ทอด
เนี่ยหอมดูหอม
ส ปาเกตตี้ที่เมาทะเล
หอมทอด
หอมทอดโอ้
อืม
ยายอร่อยไหมครับ ยายก็อร่อยครับ ตอนนี้น้องโป๊กำลังทานสเต็กปลานะครับ
ขอกิน
ว้าวกรอบไหม กรอบไหมครับ
เขาน่าจะมี sour cream ให้แล้วนะ
กรอบ กรอบอร่อยว้าวน้องโป๊ปชอบนะครับ
ชีส
สเต็กปลาครับ
นี่มันนมเย็น
อารมณ์ดีครับโอ้โหทั้งกินทั้งเต้นเลยครับ โอ้โห น้องโป๊ปอารมณ์ดีมากครับได้ทานสเต็ก ดูจากท่าเต้นนะครับ
ทำอร่อยทำไม่กิน
กรอบกรอบกรอบตอนนี้สปาเกตตี้ของน้องโป๊ปมาแล้วนะครับ ว้าวน่ากินมาก
บ๊อบ
เดี๋ยวน้องโป๊ปจะทาน
บ๊อบชิมอันนี้อร่อย
ใส่ซอสมะเขือเทศด้วยนะ
บ๊อบ
ใส่ซอสมะเขือเทศด้วย
ชิมเนี้ยอร่อย
เดี๋ยวน้องโป๊ปทานสเต็กให้เพื่อนดูหน่อยครับนี่ครับสเต็กป้าเตรียมไว้ให้แล้ว อ่ะ นี่นะครับ ชิมสเต็กกันครับว้าวเป็นไงบ้างสเต็กอร่อยไหมครับ
ฟิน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 
ว้าวดูสิครับอร่อยมากๆเลยครับ ต้องอย่างนี้สิสเต็กที่น้องโป๊ปชอบ โป๊ปมาชิมสปาเกตตี้กันนะครับ ว่าจะอร่อยแค่ไหนครับ น้องโป๊ปจะมาชิมสปาเกตตี้นะครับ
น่าจะกินน่ากิน
โอเคจัดเลย อืมอู้อร่อยจังเลยสปาเกตตี้ในซอสมะเขือเทศ
ที่อร่อยมาก
น้องโป๊บอกสปาเกตตี้อร่อยมากโอ้โห ดูดูโอ้โห
ยายกินไม่เป็น
ฟินฟิน
ก็บอกว่าอร่อยมาก
คุณยายบอกกินไม่เป็นนะครับแต่โป๊ฟินมาก ดูทำหน้าสิครับว่าจะอร่อยแค่ไหนครับ โอ้โห